เมื่อแผลผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องของคุณแม่ตัดไหมแล้ว เราจะมีวิธีการดูแลอย่างไร วันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงการดูแลแผลหลังจากที่เราเปิดแผลแล้ว หรือว่าเราตัดไหมแผลผ่าคลอดเนี่ยแล้วเนี่ยเราจะดูแลอย่างไร อันดับแรกนะคะ คุณหมอจะนัดเปิดแผลหรือว่านัดตัดไหม หลังจากที่เราผ่าคลอดไปแล้วประมาณ 1 สัปดาห์หากมีการเปิดแผลหรือตัดไหมแล้วนะคะ แผลไม่แยกไม่มีเลือดซึม ไม่มีหนอง แผลไม่ติปริแตก คุณแม่ก็สามารถอาบน้ำฟอกสบู่ได้ตามปกติ แล้วก็คุณแม่ห้ามแคะแกะเกาหรือว่าถูบริเวณแผลแรงๆนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะให้แผลแยกหรือว่าแผลติดเชื้อได้ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้วฟอกสบู่ให้เรียบร้อยล้างให้สะอาดเสร็จแล้ว คุณแม่สามารถใช้ผ้าขนหนูนุ่มๆนะคะ ซับบริเวณแผลให้แห้ง เช็คดูนะคะว่าแผลเรามีน้ำมีปริมีหนองอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าหมั่นเช็คนะคะอยู่เรื่อยๆหลังจากที่คุณแม่อาบน้ำเสร็จ แล้วก็หลังจากตัดไหมแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปทำแผลหรือว่าไม่จำเป็นต้องทายาใส่แผลปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งตามปกตินะคะ แต่ว่าก็ไม่ควรที่จะให้ปัสสาวะของลูกหรือว่าขอบกางเกงนะคะ ถูไปมาบริเวณแผลผ่าตัดบริเวณหน้าท้องเนี่ยบ่อยๆ เพราะโอกาสที่จะแผลถลอก แผลลอกหรือว่าแผลติดเชื้อเนี่ยมีได้สูงนะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะใช้กระเป๋าน้ำร้อนหรือว่าใช้ ลูกประคบร้อนจนเกินไปประคบบริเวณแผลนะคะ โอกาสที่จะเป็นแผลเป็นหรือว่าแผลถลอกเนี่ยมีได้นะคะ ปล่อยทิ้งไว้ตามปกติ ไม่ต้องประคบเย็นหรือไม่ต้องประคบอุ่นแล้วนะคะ หลังจากที่คุณแม่ตัดไหมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ควรที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่บ่อยๆ อาจจะมีการนวดเบาๆ คลึงเบาๆ บริเวณรอบๆแผลก็ได้ เพื่อที่จะกระตุ้นให้ระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยดีขึ้นนะคะ หลังจากที่ 1 เดือนไปแล้ว คุณแม่สามารถใช้ครีมนะคะ ทาบริเวณแผลได้เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นแผลเป็น นะคะ ซึ่งก็มีหลากหลายนะคะสำหรับครีมหรือว่าโลชั่นนะคะ คุณแม่ หรือออยล์ต่างๆที่ใช้ป้องกันการเป็นแผลเป็น แต่ว่าควรหลังจากที่แผลติดสนิทดีแล้ว แผลหายดีแล้วประมาณ 1 เดือนขึ้นไป ถึงใช้ครีมป้องกันแผลเป็นจะดีกว่านะคะ แล้วก็คุณแม่ระหว่างนี้ช่วงหลังคลอดก็ไม่ควรที่จะยกของหนักจนเกินไป เพราะมีโอกาสมดลูกหย่อนแล้วก็มีโอกาสที่จะให้แผลปริแผลแยกได้นั่นเองค่ะ หากแผลที่เราตัดไหมเสร็จแล้วนะ มีปวด มีบวม มีแดง มีหนอง มีเลือดนะคะ หรือมีอะไรที่ผิดปกติเกิดขึ้นกับแผลผ่าคลอดเนี่ย เราก็ควรที่จะรีบไปพบคุณหมอนะคะ ถ้าแผลปริแผลแยกอาจจะได้เย็บใหม่ไหม หรือถ้าแผลมีการติดเชื้อ อาจจะได้รับประทานยาปฏิชีวนะในการรักษาไหมนะคุณหมอจะเป็นคนประเมินแล้วก็รักษาให้อีกทีนึง ข่าวดีนะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์หรือว่าคุณแม่ที่คลอดลูกแล้วโค้ชเปิดคอร์สออนไลน์ คุณแม่ดูแลครรภ์และคอร์สออนไลน์คุณแม่เลี้ยงลูก หากคุณแม่ท่านไหนนะคะ เป็นคุณแม่มือใหม่เนาะที่ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศ สนใจอยากเข้าคอร์สนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามราคา หรือสนใจสมัครเข้าคอร์สเนี่ย inbox ได้ที่เพจโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะสำหรับความรู้ดีๆในวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ